สวัสดีครับ พวกเราแกนนำ Gen Z โรงเรียนวังโป่งศึกษานะครับ ก็คนแรกนะครับ นายนันทยศสารวิจิตรครับ กับผมนายวรพลแหยมแก้ว นางสาวสุภาวดีมักน้อย นางสาวนันทิตากระต่ายจันทร์นะครับ พวกเราเป็นแกนนำชมรม Gen Z โรงเรียนวังโป่งศึกษานะครับสำหรับการดำเนินงานโครงการในชมรม Gen Z โรงเรียนวังโป่งศึกษานะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ฝ่ายด้วยกันนะครับ คือ 1. แกนนำภายใน 2. แกนนำภายนอก 3. แกนนำฝ่ายออนไลน์ แล้วก็ 4 Gen Spy นะครับ เป็นหน่วยเฝ้าระวังนะครับ เรามาดูการดำเนินงานของแต่ละฝ่ายกันเลยนะครับ เริ่มจากแกนนำภายในครับ
ค่ะ ส่วนแกนนำภายในนะคะ เราจะมีหน้าที่จัดอบรมให้น้องๆค่ะ จะจัดการอบรมให้น้องๆในแต่ละชั้น เช่นน้องๆม.4 กับม.1 ที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ เราก็จะมีการอบรมให้น้องๆค่ะ เราเรียกว่า Start Up ค่ะ จะเป็นการอบรมภายในโรงเรียนก่อนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการขยายเครือข่าย เป็นการอบรมภายนอกค่ะ
การอบรมภายนอกนะคะ เป็นการอบรมให้กับโรงเรียนภายในเครือข่าย ออกไปให้ความรู้กับโรงเรียนต่างๆ ที่อยู่ภายในเครือข่ายของเราค่ะ เป็นขั้นของ Standard ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับเป็นฝ่ายของออนไลน์นะครับ
ออนไลน์นะครับเราก็จะทำเป็นสื่อวิดีโอนะครับหรือเป็นการไลฟ์สดเกี่ยวกับการปลอดบุหรี่ครับ
ก็รวมถึงการผลิตสื่อวิดีโอต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Gen Z ของพวกเรานะครับ ต่อไปนะครับเป็น Gen Spy นะครับ การเฝ้าระวังการกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบยาสูบนะครับ ทาง Gen Z โรงเรียนวังโป่งศึกษานะครับ ก็มีการดำเนินงานนะครับ โดยตั้งการแกนนำเฝ้าระวังนะครับ การกระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าตามชุมชนต่างๆ ร้านค้าหน้าโรงเรียน รวมไปถึงการกระทำความผิดตามออนไลน์ด้วยนะครับ Gen Z ในโรงเรียนวังโป่งศึกษาของเราเนี่ยจะไม่มีการโพสต์รูปภาพการสูบบุหรี่ต่างๆ การไปซื้อบุหรี่นะครับ แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับร้านค้าภายในชุมชนต่างๆ ได้รับทราบกับเกี่ยวกับข้อกฎหมาย การห้ามแบ่งขายบุหรี่ การห้ามขายบุหรี่ให้กับเด็กนะครับ ต่อไปนะครับจาก Start Up แล้วก็ Standard นะครับ ต่อไปการที่เราจะมาเป็นแกนนำเนี่ยจะมีการคัดเลือกเป็น super campaign อีกหนึ่งครั้งนะครับ โดยผู้ที่ผ่าน2คอร์สนี้นะครับคือ Start Up กับ Standard นะครับ ผู้ที่มีคะแนน80%ขึ้นไปนะครับ ก็จะถูกคัดเลือกมาเป็นแกนนำชุด super campaign นะครับ เพื่อขยายเครือข่าย อย่างเช่นในงานนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด super campaign ที่จะมาขยายเครือข่ายต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ